งานนี้กำลังจะออกนะคะ วันที่ 10 ก็ MV กับ
กะเพรา
พี่มิว
ใช่ตรงกลางครับตรงกลาง
ทำไมไม่เห็นมีใครแย่งผัดไทยเลยอ่ะ
พูดดิ
ไม่กินอร่อยกินอยู่อร่อยนะ
อ๋ออ่านคอมเมนต์ลืม
อร่อยนะครับ
ใช่ค่ะก็มี MV กำลังจะออกนะคะ กับ
เขาทำแบบผัดไทยให้มันกับเหมาะกับฝรั่งอ่ะ
พี่มิว Before 4:30
เออมันอาจจะ แบบไม่ค่อยถูกปากคนไทยเท่าไหร่
is the name of the song and ได้ฟังเพลงแล้วเพราะตอนถ่ายงาน I'm sure you guys will love it เพลงเพราะมาก
เพลงเพราะมาก
เพราะมาก แล้วก็ อยากขอบคุณพี่มิวที่ สนับสนุนเรื่อง Real Size Beauty ขอบคุณที่เปิดใจสำหรับ diversity inclusivity คือ very grateful to be a part of this project
อือหือ
and grateful I got to meet พี่มิว เป็นพี่มิวเป็นคนที่น่ารักมาก
เลิศ
แล้วมีเสน่ห์มากเพราะอันรู้ว่าทุกคนถามเยอะมากว่าพี่มิวเป็นไงก็ บอกเลยค่ะว่าพี่มิวเป็นคนที่น่ารักมากมีเสน่ห์มากๆ แล้วก็ ร้องเพลงเพราะมากค่ะ
เลิศแล้วแอบ spoil ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะไม่ spoil
ไม่ได้เลยเหรอนิดนึงนิดนึงความรู้สึกก็ได้ตอนถ่าย MV
อ๋อก็
เป็น MV แรกของแอนด้วยเนาะ
เป็น MV แล้วใช่ค่ะ ก็เขินนิดหน่อยเขินนิดหน่อยเพราะว่าเป็น MV แรก
ใช่แล้วเป็นการแสดงยังไง
มันเป็นการแสดง ไม่เอาไม่ spoil ค่ะ ไม่ spoil แค่บอกว่ามันจะลุ้นกันลุ้นกันเพราะว่ามันจะ
เหมือนงานแต่งงานสองคนเหมือน เหมือนมาก
ขาวๆใช่ไหม ทุกคนอย่าลืมติดตามนะคะ
ง่าย
MV ชื่อเพลงอะไรนะ
Before 4:30
อ๋อ4:30หรอ หรือตี 4:30 PM หรือ AM 4:30นะคะทุกคน อย่าลืมไปดูน่ารักมากบอกเลย
Before.